สวัสดีครับ คลิปนี้จะสอนวิธีการเปลี่ยนรหัสแอปดูกล้องวงจรปิดนะครับ ของยี่ห้อ Hikvision นะครับ แอปชื่อว่าแอป Hik Connect นะครับ บางครั้งนะครับเราต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ โดยที่บางทีเราเองก็ลืม หรือไม่ก็เราต้องการเปลี่ยนเพื่อไม่ให้คนอื่นนะครับที่อาจรู้รหัสเรานะครับ เราก็เปลี่ยนใหม่ครับ วิธีเปลี่ยนทำอย่างนี้นะครับ เปิดแอปขึ้นมานะครับ ถ้าท่านกำลังล็อกอินอยู่ก็ให้ไปล็อกเอาท์ออกไปก่อนนะครับ แล้วก็เปิดมาที่แอปใหม่นะครับ เลือกที่โทรศัพท์มือถือนะครับสำหรับท่านที่ลงทะเบียนด้วยโทรศัพท์มือถือไว้ คลิปนี้จะสอนวิธีเปลี่ยนโดยใช้เบอร์มือถือก่อนนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นการเปลี่ยนโดยใช้อีเมลนะครับ คลิปนี้สำหรับท่านที่ลงทะเบียนด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ ให้เลือกที่รูปโทรศัพท์ แล้วก็ใส่เบอร์โทรของเราเข้าไปนะครับ อย่างอันนี้เป็นเบอร์ผมเองนะครับ รหัสผ่านสมมุติเราจำไม่ได้นะครับ หรือเราต้องการเปลี่ยนประมาณนี้นะครับ รหัสผ่านไม่ถูกต้องนะครับ บางทีเราจำไม่ได้ หรือว่าเราต้องการเปลี่ยนให้กดที่คำว่าลืมรหัสผ่านตรงนี้นะครับ ลืมรหัสผ่านตรงนี้ แล้วให้เลือกข้อที่2นะครับ ตั้งค่าใหม่ด้วยหมายเลขโทรศัพท์มือถือ จากนั้นกดถัดไปครับ ภูมิภาคเป็นเลข 66 นะครับสำหรับท่านที่อยู่ประเทศไทยนะครับ ให้เป็นเลข 66 แล้วก็ตามด้วยเบอร์มือถือกดถัดไป จากนั้นก็ใส่ข้อความที่ปรากฏตรงด้านขวานี้นะครับ M B I แล้วก็เลข 8 ข้อความพวกนี้มันจะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใส่ตามที่เราเห็นเลย กดตกลงนะครับ ระบบก็จะส่งข้อความมาให้เรานะครับ ข้อความ SMS นะครับ แล้วก็กดเข้าไปดูนะครับ ข้อความ SMS นะครับ อันนี้ผมลองทำไปหลายครั้งแล้วนะครับ ครั้งล่าสุดจะเป็น 2860 นะครับ เราก็นำข้อความนี้ไปใส่ครับ 2860แล้วกดถัดไป ในขั้นตอนนี้เราสามารถตั้งรหัสผ่านใหม่ได้เลยครับเราก็ใส่รหัสผ่านใหม่ไป รหัสผ่านแนะนำว่าต้องมี 8 ตัวถึง 16 ตัวนะครับ 8 ตัวขึ้นไป แล้วก็ให้มีตัวอักษรใหญ่อักษรเล็กแล้วก็ตัวเลข ด้วยนะครับจะ ได้คาดเดาได้ยากนะครับในทีนี้สมมุตินะครับสมมุติผมใส่รหัสผ่านใหม่เข้าไปนะครับ ก็ผมก็ใส่ A ผมก็ใส่ชื่อผมนะครับ D D D นะครับแล้วก็ตามด้วยอักษรพิเศษด้วยนะครับมี at ขีดบวกนะครับ5342อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นด้านบนนะครับ ใส่เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นด้านบนเลยครับ ครับก็จะเป็นการ ใส่เปลี่ยนรหัสใหม่กดบันทึกไว้นะครับถ้าเป็น Android มันก็จะมีบันทึกให้ด้วยนะครับตอนนี้เราก็ได้ แอปนะครับที่เป็นรหัสใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองกดล็อกเอาท์ออกไปดูนะครับ ไปที่เพิ่มเติมแล้วก็เลื่อนขึ้นไปล็อกเอาท์ ตกลง นะครับ เวลาล็อกอินเราก็ใช้รหัสใหม่นะครับที่เราเพิ่งเปลี่ยนเมื่อสักครู่นี้นะครับใส่รหัสเข้าไปเลย เมื่อใส่รหัสเสร็จแล้วนะครับให้กดล็อกอิน นะครับระบบก็ ล็อกอินมาให้เรียบร้อยนะครับมันก็จะเจอกล้องเจออะไรที่เรา add ไว้แล้วนะครับแต่นี่ของผมยังไม่ได้ add กล้องอะไรนะครับเป็นตัวอย่างที่ทำให้ดูเฉยๆนะครับ ง่ายไหมล่ะครับสำหรับการเปลี่ยน รหัสแอปกล้องวงจรปิดนะครับเราสามารถเปลี่ยนกี่ครั้งก็ได้นะครับอยากเปลี่ยนเมื่อไหร่เราก็เปลี่ยนนะครับไม่อยากให้ ใครดูไม่อยากให้ใครรู้เราก็เปลี่ยนนะครับ บางครั้งเราให้เพื่อนบ้านญาติพี่น้องดูทีนี้เราไม่อยากให้ดูแล้วเราก็มาเปลี่ยนรหัสตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นวิธีง่ายๆสามารถทำได้เองนะครับขอบคุณที่ติดตาม รับชมนะครับ ขอบคุณครับ